ทันเทพ ส.จิตรประเสริฐนะครับแม่วันนี้ก็เหมือนกับปีนชั้นขึ้นมา ก็สู้ดีครับ ถึงจะแพ้แต่ว่า น่าจะประทับใจนะครับสู้ดีสู้ดี ก็ต้องชมเชยแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง เต็มที่ เทียบกัน โอเค ใจได้ใช่ไหม ใจได้ครับนี่เขาบอกว่าใจได้จริงๆบอกว่าถึงแพ้แต่ว่าสู้ดีครับ ก็ต้องยอมรับนี่ครับโอ้โหนี่เขาลงมาก็ให้พิเศษ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ 10,000ใช่ไหมครับ เนี่ย ให้ 10,000นะครับบอกใจสู้ครับ แต่ขึ้นชั้นอีกมาลงมาก็ให้เลยนะครับนี่ก็มาโอเค นี่ก็ยินดีด้วยครับ ถึงจะแพ้แต่แบบสู้ ใจเกินร้อยนะครับ โอเค ใจได้เขาบอกใจได้นะครับ
ไฟหนาตัวสำคัญ
ใจได้ใจได้นี่ครับ อันนี้ก็มาให้
ลายเสือเว้ยตัวเล็กทีเดียวเรา
ตัวเล็กกว่าใช่ แต่ใจใช่โอเค สุดยอด
ไปขอบคุณมาก
ถึงแพ้นี่ครับถึงแม้แพ้ ก็เรียกว่าแพ้
ไปเจอกันร้านข้าวต้ม
แพ้สมศักดิ์ศรี เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ตัวใหญ่ครับเขาตัวใหญ่มาก
โอ้แต่ใจเราสู้ดีนะ
ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าต้องมาเจอกับอิคิวตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็ ไม่รู้สึกอะไรครับเพราะว่าก็ ศึกษาเชิงการชกมาดีแต่ว่าวันนี้ เขาก็พี่เขาก็หนักจริงครับหนักจริงอาวุธหนักจริงครับ ก็
วันนี้ได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ก็ได้ประสบการณ์คือต้องเอาชนะให้ได้ครับขยันขึ้นกว่าเดิมครับ ซ้อมให้หนักกว่าเดิม
อยากได้อีกสักรอบไหม
ครับก็อยากเจออยากแก้มืออยู่ครับแต่ก็ต้องรอน้ำหนักเพิ่มขึ้นก่อนครับ
แล้วน้ำหนักเราจริงๆแล้วน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 44-45 ครับ
45 100
พี่เขาใหญ่ครับ
อ๋อ วันนี้มาเจอ
ทันเทพปีนี้2 ปีนี้แพ้กี่ครั้ง2 ครั้งเองใช่ไหม
แพ้2 ครั้ง
ชนะมากี่ครั้งอ่ะต้องถาม
รวดเวลา
9
ครั้งโอเคนี่เหมือนกับขึ้นชั้นมานะ
ใจผมเลยอะไรเนี่ย
บอกขึ้นชั้นมาโอ้สู้ดีจริงๆเลย
ยกสี่ทำเยอะมากตอนนั้นตัดสินใจไง
ก็ต้องสู้อย่างเดียวครับไม่มีถอยอยู่แล้ว
โอ้ไม่มีถอยถึงรู้ว่าเป็นรองก็สู้นี่ก็ใจจริงนะนี่ครับ
อิคิวซัง
อิคิวซังครับ
ขอบคุณกันนะครับผม อาชีพเดียวกัน
อาชีพเดียวกันนะไม่เป็นไรอ่ะ
ยกสามนี่ได้พี่เขาสองหมัดเนาะ
ยกสุดท้ายนี่ลุยหน้าดูโอ้โหลอง
ตอนนั้นใจมาไหมตอนที่ได้ชก
กำลังใจมาแต่ เดินไปก็ เหนื่อย
เขาเปิดหน้าหรือว่าไงเขาเผลอเปิดหน้าหรือว่าเราหาช่อง
ก็ต้องหาช่องต่อยให้ได้ครับสู้
อ่า โอเค
เมื่อเช้าน้ำหนักมาไงบ้าง
มาก็พอดีเลยครับไม่ได้วิ่งพอดี
พอดี แล้วเตรียมตัวมาดี วันนี้ให้ตัวเองกี่คะแนน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ โอ้ได้หมื่นนะ
ทันเทพเนี่ย
อืม
เราหยุดไปนานไหมที่ว่าแพ้ไอ้ เหรียญเพชรสีทองตัวนั้น
ก็ประมาณเดือน2 เดือนครับ
2 เดือนเองนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่
แล้วสุดท้ายนี้ก็ฝากอะไรถึง FC เราบ้างทำให้สำเร็จ
อ่า
ก็
ครับผม
ขอโทษด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
อ๋อ
ไปหน้าก็เอาใหม่ครับ
โอเคครับ
โอเค โอเคสุดยอดแล้วโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ